สวัสดีค่ะ พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะเบียร์ Perfectcar นะคะ วันนี้เบียร์ก็จะมารีวิวในส่วนของกระบะยกสูงกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นกระบะ Open Cab นะ รถเป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ เป็นรุ่น Hilux VigoChamp นะคะ ด้านหน้า เรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลย กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะ ตัวนี้จะเป็นคาร์บอนสีออกเทาๆนะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota ตัวไฟตัดหมอกนะจ๊ะ ตัวนี้ครอบโครเมียมมาให้นะ แต่งมาให้แล้วนะคะสำหรับไฟตัดหมอกรุ่นนี้ ตัวรถเป็นสีขาวสภาพสีค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะ ซุ้มล้อมีมาให้เป็น หก นิ้วสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้แม็กเป็นแม็กแท้จาก Toyota นะ ตัวนี้ขอบ สิบหก นะ เป็นแม็กขอบ สิบหก ด้านกระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวให้ด้วย แล้วก็ตัดกับสีดำ two-tone แบบนี้นะ สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบแล้วก็สวยงามมาก มีคิ้วกันสาดติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะ กระจกยังเป็นกระจกเดิมนะคะ ตัวสติกเกอร์ของ Toyota ต่างๆยังอยู่ครบนะ ตัวนี้มือเปิดเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีที่เบ้ารองมือให้ด้วยกันรอยนะ เวลาที่เราจะเปิดประตูนะตัวนี้ อ่ะ ด้านหลังนะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้ด้านหลังไฟท้ายก็จะครอบไฟท้ายมาให้ด้วยเหมือนกันเช่นเดียวกับตัวไฟตัดหมอกด้านหน้านะ มือเปิดกระบะท้ายนะคะ ครอบมาให้เป็นสัญลักษณ์ VigoChamp แบบนี้เลย แล้วก็มีไฟเบรกมาให้ด้วยนะ ตัวนี้นะ บ่งบอกว่าเป็นรุ่น E นะคะ VigoChamp รุ่น E สภาพสีนี่บอกอีกครั้งว่าสวยมากคันนี้ รถเนี่ยดีจริงๆนะคะ ตัวนี้ สองพันสิบห้า สภาพรถนี่ใหม่เอี่ยมเลย เป็นรุ่น Prerunner นะ เรามาดูภายในกันบ้างว่าภายในตัวนี้เนี่ยจะว้าวขนาดไหน กระโดดขึ้นมานั่งภายในนี่เรียกได้ว่าว้าวมากๆเลยนะ รุ่นนี้เครื่องเสียงมาเต็มลำเลยนะคะ ตัวนี้ แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ความแรงอยู่ที่ สองพัน วัตต์เลยสำหรับเครื่องเสียงตัวนี้ ใช้ได้ทุกปุ่มนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องเสียงกันนะ แต่ขออนุญาตพูดถึงตัวรถก่อนนะจ๊ะ อันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ power นะคะ เป็น multi function นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยได้ด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้เลขไมล์ค่ะ เลขไมล์ตัวนี้เรียกได้ว่าว้าวมากๆเลยไม่ถึงแสนนะ ตัวนี้ไมล์อยู่แค่ แปดหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่งเครื่องเสียงมาให้ครบแบบนี้ รถสภาพใหม่เอี่ยมแบบนี้ เรียกได้ว่าถ้าใครซื้อไปนี่คุ้มมาก ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มใดๆแล้วนะจ๊ะ เกียร์เป็นระบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ ตัวนี้ ด้านแผงคอนโซลนี่ก็จะเป็นในปุ่มควบคุมเครื่องเสียงต่างๆนะ อันนี้จะเป็นควบคุมเครื่องเสียงด้านหลังนะ สามารถปรับได้หมดเลยนะคะ พวกเบส พวกเสียงกลาง เสียงแหลมต่างๆนะ ได้หมดเลยนะ สำหรับรุ่นนี้ แอร์ ปุ่มทุกอย่างยังใช้งานสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ใช้ได้ทุกอย่างทุกปุ่มเลยนะ ไม่มีปุ่มใดเสียเลยนะ อันนี้นะ เบาะ เบาะเขาก็ค่อนข้างที่จะสวยงาม แล้วก็ยังใหม่อยู่เลยนะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่งมาให้แล้วเรียบร้อย พรมมาเป็นแบบพรมกระดุมเข้ารูปเป็นสีแดงเลย ตัวนี้แต่งสวยมากๆเลย ภายในนี่ตัดดำแดงนะ ให้มันรับกับเครื่องเสียงด้านหลัง สวยงามมาก เดี๋ยวเรามาฟังว่าเครื่องเสียงเนี่ยใช้งานได้จริงหรือเปล่า รุ่นนี้ถ้าซื้อไปเนี่ยเบียร์บอกได้เลยว่าคุ้มมากนะ อ่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้ห้องเครื่อง อ่ะ เรามาดูในส่วนของตัวน็อตต่างๆ ยังอยู่เดิมๆนะจ๊ะ ไม่มีการถอด ไม่มีการขยับใดๆนะ ยังสภาพสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะ รอยเม็ดอาร์คยังอยู่ โลโก้ Toyota ตรงนี้ยังอยู่อยู่เลย นะ สำหรับใครที่กังวลว่าเอ้ยรถมันจะโดนถอดโดนขยับโดนทำสีมาหรือเปล่า รับประกันว่าตัวนี้ไม่มีแน่นอนนะคะ แผ่นเพจมอกต่างๆยังอยู่เนี่ยครบนะ ตัวนี้นะ น้ำมันเครื่องไม่มีย้วยไม่มีเยื่อเออเยิ้มนะตัวนี้นะ ดูให้เห็นกันจะๆกันไปเลยนะ ว่ารถของเราการันตีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำไม่มีอยู่แล้ว เรามาดูในส่วนของราคากันบ้างว่าเจ้า Toyota Vigo Champ ตัวนี้ราคาจะอยู่กันที่เท่าไหร่ โอเคค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวราคา TOYOTA VIGO CHAMP คันนี้กันบ้างกัน ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท เครื่องเสียงแต่งครบๆแบบนี้นะสำหรับใครที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะมาดูรถตัวจริงกับเราเนี่ย สามารถเดินทางเข้ามาได้นะ ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด นะคะ หรือจะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย ติดต่อเซลเบียร์หรือว่าเซลปลั๊กได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยสำหรับโปรโมชั่น top up ของเรานะ จองเท่าไหร่ลดเท่านั้น สูงสุดเราเปิดจองได้ที่ สองหมื่น บาทนะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะ วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ